สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม FC ทุกท่านครับผมยังจำรถคันนี้ได้หรือเปล่าครับที่ผมไปซื้อมาอยู่ที่คอกวัวอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ที่ผมขายมาให้เสี่ยอุ่นที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับนี่ โฉมเปลี่ยนไหมครับลองดูคันนี้น่าจะเป็นรถสแกนเนียเนี่ยเนาะ คันนี้ที่ผมจำได้เป็นสแกนเนียแล้วก็เครื่องสแกนเนียเครื่องท้ายนะครับหลังจากที่เสี่ยอุ่น modify ช่วงปีกายเพราะผมมาส่งเหรอ
ปีซื่นบ่นะ
ปีกายหรือปีซืน
ปีซื่น
ปีซืนช่วงหน้าฝนนั่นปะ
64ปี64 ปี64เนาะ
ปี64ใช่ไหมครับ อ๋อปี64เหรออ๋อผมมาส่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาดูหน้าตาโฉมหน้า จะเปลี่ยนตรงไหนไหม เสียดายผมไม่มีรูป ไม่มีรูปตอน ที่ผมก่อนมาส่งเนาะเดี๋ยวผมต้องได้ค้นหารูปมาเปรียบเทียบให้ดู
มีอะไรมีอยู่
แน่นปะ
มีส่งคนหาเห็นอยู่
เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบระหว่าง ทำมาใหม่กับคันเดิมจะเป็นสภาพแตกต่างกันขนาดไหนอย่างนี้นะครับ คือโอนเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้
เรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อยครับผม
ของเฮาเองเลยนะไปขนส่งเรียบร้อยเบิด
ผ่านขนส่งเป็นที่เรียบร้อยครับผมเนี่ย สวยไหมครับ เป็นรถ12 เมตรเตสอน บ่ได้ต่อบ่ได้หยังกันบ่ครับป่านี่
ตัวทะบอกทะเบียนเรียบ
บ่พูดถึงว่าตอนผมไปซื้อว่ามัน10 เมตรบ่แม่นบ่สอน
บ่12
12บ่
12
12 12
นี่เราจอดที่คอกงวดกับคนตาย จะถอยออก
ขอเบิ่งภายในได้บ่ครับเนี่ย ภายในเปิดได้ไหมครับ
ได้เข้าไปเลยเข้าไปข้างในกุญแจอยู่นู่นกุญแจก็อยู่นี่แหละ
อ๋อสอนเปิดภายในนะสอน
ติดเครื่องรถ กุญแจก็อยู่นี่เลยบ่
เดี๋ยวเข้าฝั่งทางนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวขอชมภายในก่อนครับ
โอ้เฮ็ดใหม่
นี่โอ้ ทำใหม่หมดเลยนะครับ
บ่ใหม่หมด เครื่อง
ผมว่าเอามา modify ได้หมดหลายก็ซื้อรถด้วยนี่
หลายแล้ว
เฮ็ดหมดทำหมดเท่าไหร่ครับป๋าถามก่อน
เบิดถึง200,000นี่
ทำหมด200,000 คือรถคันนี้ตอนซื้อมากับผมเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
230,000
ซื้อผมมา230,000แต่ว่าตอนนี้ทำหมด
200,000 กว่า
200,000 กว่า
ขึ้นไปดูมึงเครื่องอะไรทำหมดเลย
แม่มึงราคาแต่งกับราคาซื้อรถเนี่ย แต่งแพงกว่าซื้อรถครับผม อันนี้ก็ modify ใส่เครื่องเสียงให้หมดนะครับ
ให้ใส่หมด
อ๋อ
ใหม่หมด
อ๋อ นี่ครับผม นี่ครับ modify มาให้หมดแล้ว รถคันนี้ผมซื้อมาจากคอกวัวนะครับ อยู่ที่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นรถสแกนเนียคันนี้ ดูภายในครับผมปาดเบาะยังไม่แกะถุงพลาสติกเลยครับตอนนี้ เป็นรถแอร์นะครับ เป็นรถแอร์ 12 เมตร อ๋อ สวยงามมากอลังการครับผม น่าจะต่อที่อู่ช่างเดินมั้งครับ น่าจะทำที่อู่ช่างเดิน อุดรนะครับ เกี่ยวเลยครับ ตรงนี้มี จอแบนให้ด้วยครับ โซฟาหลังทำให้ใหม่เลยครับ ประตูฉุกเฉินตรงนี้ครับ ร้อนครับร้อน อ๋อ สุดยอดอลังการครับผม เป็นรถ VIP ซื้อมาวิ่งส่วนตัวนะครับ บางทีว่างๆก็จะพาทีมงานไปหาเที่ยว นะครับ เห็นเสี่ยอุ่นบอกว่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็บางที อาจจะได้ไปทำบุญ นะครับผมเห็นเพราะว่า พ่อเฒ่าแม่เฒ่าพ่อตาแม่ยายชอบมากครับผมชอบเรื่องทำบุญ แต่ว่าส่วนมากจะไปเป็นทีมงานครับผม ก็เลยซื้อรถบัสมาเลย อ๋อสวยงามมากครับผม เดี๋ยวผมขอเดินภายในอีกสักรอบก็แล้วกันนะครับ สุดยอด
เห็นเลยใหม่เบิดเลย
ไม่ครับผมยังว่าผมดูอยู่นี่
เออแน่น
ต่อที่อู่ช่างเดินนะมา
เดินเดินเฮ็ดไปให้เบิดเลย
ช่างเดินทำให้หมดทุกอย่างเลยใช่ไหม
เงินเรียกเงินเราเลยนะ
อ๋อ
แสนที่แรกแสนสี่แสนห้าแสนสองแสนก็ให้ว่ะ
ครับ นี่ครับ ทำที่อู่ช่างเดินอุดรเนาะ
ใช่
ไปจอดอยู่อู่ช่างเดินนานยังครับ
เออตั้ง5 เดือน4 เดือน5 เดือนผมได้
อันนี้เป็นพ่อตาหรือว่าพ่อเฒ่าของเสี่ยอุ่นนะครับ
ใช่พ่อตา
พ่อตาของเสี่ยอุ่น แต่ว่าเป็น FC มาวินเชียงกงนะครับ
นี่เรียบร้อยว่าเครื่องเงิน
ครับ
ใหม่เบิด อันนี้นะทำใหม่เบิดได้นี่
ครับผม
ทำใหม่เบิดนี่บางนั่นเนี่ยถ้ามันบักขับเคนนี่
ครับ
มาเฮ็ดให้
ครับสุดยอดบ้า สุดยอดครับผมไปเครื่องก็น่าจะตัวเดิมอยู่เนาะ
เครื่องตัวเดิม
นี่ตรงนี้ประตูลงครับผม
ดูนิรภัย
ครับ
เครื่องตัวเดิม
ครับ โอเคสุดยอดอลังการมากครับผม เหมือน VIP นะ รถ VIP เลยเนาะ
EP
สุดยอดครับผม
ซื้อ230,000มาส่งกับเบิดเป็น
ซื้อ230,000แต่ว่าคือภายในหมดไปแล้ว300,000กว่าแล้วครับตอนนี้
ใช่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 
คือภายในหมดไป300,000กว่า คือค่าแต่งค่าซ่อมนี่แพงกว่าซื้อรถ
แพง นี่กระทะนี่ไม่ใช่ของเก่านะของใหม่อันนี้
ชุบโครเมียมซื้อใหม่เลย
สูบคนเดียวใหม่เลย
อ๋อกระทะก็ซื้อใหม่ชุบโครเมียมด้วยครับผม นี่ครับ กระทะซื้อใหม่เลยเนี่ย โอ
เดิ้นได้สูบไปเลยซื้อส่งนครปฐมบัว
ส่งชุบเลยอ๋อเครื่องยังตัวเดิมนะครับเป็นเครื่องสแกนเนียอยู่นะครับ
ทาง ไป นครปฐมโอ้สั่งจากนครปฐมเลย
เครื่องยังตัวเดิมนะครับผม
เครื่องตัวเดิม ในไปเฮ็ดไฟฟ้านี่แล้ว
ครับ
เพิ่นมาให้เฮ็ดอยู่นี่เลยนี่ไฟฟ้าเกียร์ไฟฟ้า
อ๋อเป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วใช่ไหมครับ
นี่
อ๋อยิงไฟฟ้ายิงลมครับผม
ยิงไฟฟ้าเลย
ครับ
เบรกบากอันนี้ใบเบิด รุ่มที่มันพวกนี้
สวยงามมากครับผม
น้ำมันนั่นย่อยบ่ได้เลยนะ
สร้างบ่ได้น้ำมันย่อยบ่ได้
สร้างเรียนออกเรียนเขาเลยแหละ
เสี่ยอุ่นเราเป็นนิสัยยังซี่
มักงาม
ครับผม
น้ำมันย่อยบ่ได้
ครับชอบรักสวยรักงามนะ
น้ำมันย่อย
โอ้อันนี้กระบะเรือสำเภาครับวิ่งสำหรับทำเขื่อนนะครับ
นี่ทำเขื่อนทำหินแดหินมีอยู่3-4 คันอยู่บน
อ๋อครับผม เป็นกระบะเรือสำเภาเนาะนี่ แต่ก่อนผมมาส่งเนี่ยจะเป็นรถแมคโครจอดอยู่เต็มเลยนะครับแถวนี้จอดอยู่3เป็น10 คัน20 คันนะมีแต่แมคโครรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ตอนนี้ แมคโครนี้ออกงานไปที่หน้าเขื่อน นะครับผมเนาะว่าบริษัท
อยู่ที่ผมก็5 คันน่ะ
อยู่ที่ ที่ซื้อใหม่ 30 ล้านเมื่อกี้จอดอยู่5
นั่น
คัน เพิ่งโอนไปหมาดๆจ่ายสดเป๊ะเลย ครับผมวันนี้ผมได้มีโอกาสมาส่งรถ10 ล้อเคนให้กับเสี่ยอุ่นอีกทีก็ขอขอบคุณเสี่ยอุ่นอีกทีหนึ่งนะครับผมกับพ่อเฒ่าพ่อตานี่เนาะ <laughs> ที่รักกันหอมกันชอบกันครับ
ครับ
ไม่ให้กลับครับถ้ามาหาเสี่ยคุณไม่ให้กลับง่ายๆต้องกินข้าวก่อน
ต้องกินข้าว
<laughs> ครับผม รถออกงานหมดแต่ก่อนมาเนี่ยเต็ม เลยนะครับ
ไปหมดแล้วไป
แต่ว่าตอนนี้ออกไปหน้างานหมดเนาะ คือมีที่จอดอยู่2 ที่แล้วตอนนี้มีที่นี่กับที่
ใช่ ไม่ห่วงแล้ว
ซีแพ็คไม่ห่วงแล้ว <laughs> แต่ก่อนนอนเฝ้าตรงนี้ทีนี้จะได้ไปเฝ้าที่โรงโม่แล้วทีนี้
แต่ก่อนไม่มีแขนยาวแขนยาวเอาไปเขื่อนแล้วทีนี้
ครับผม
แขนยาว20 เมตรอ่ะ
ครับผม โอเคนะครับรถคันนี้สวยงามมากนะครับผม ก็
เดินเนี่ยใส่อันแมคโครอ่ะ
อ๋อใส่รูปแมคโครด้วยนะผมลืมสังเกตนะครับเห็นไหมสกรีนใหม่ด้วยนะครับเห็นไหมเห็นรูปแมคโครไหมโคมัตสุนะครับผมเนี่ยโคมัตสุด้วยใส่รูปแมคโครให้ด้วยช่างเดินทำเลยใช่ไหมนี่ ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
เป็นช่างเดินอุดรธานี
ช่างเดินหมดเลยเดี๋ยวแกจะมาอยู่แกบอก
ครับผม โอเคสวยงามมากผมลืมสังเกตเลย ถ้าป๋าไม่บอกว่าลืมสังเกตเลยนะครับสกินแมคโครสวยงามมากนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้
แกจะพาลูกน้องไป แต่ตอนที่จะทำเขื่อนเนี่ยจะพาลูกน้องไปเที่ยวทะเลที่จะไปที่บึงกาฬเนี่ยไปเที่ยว
เอาไปออกงานสักทียังครับเนี่ย
หลายทีแล้วแต่ว่า มัน ไม่ได้วิ่งกระทบกระเทือนเท่าไหร่
คือเสี่ยอุ่นตอนไปซื้อนี่บอกว่าอย่างนี้เนาะกับป๋านี่แหละที่ไปซื้อกับผมเนาะ
ใช่ผมนี่แหละ
คือบางที ยายเนาะชอบไปทำบุญทำวัดทำวาตามวัดตามวาแต่ว่าชอบไปเป็นขบวนชอบไปคนเยอะๆเสี่ยอุ่นก็เลยบอกว่าอ้าวไม่ยากถ้าชอบไปเยอะๆเดี๋ยวผมซื้อรถบัสให้เดี๋ยวทำเป็น
นั่นแหละ
VIP เลยแล้วก็พาลูกน้องไปเที่ยวได้
ใช่
ไปส่วนตัวได้
ใช่
โอเคครับ
ลูกน้องไม่ต้องเสียตังค์
ไม่ต้องเสียตังค์เราพาไปเลยกินอยู่ฟรี
กินลูกเดียว เอาจะไงอีกอ่ะ
เสียอุ่นนี่สุดยอดกับป๋าในใจดีมาก
น้องๆเขาก็ ไม่อยากจะหนีนะ
บัวเสียอุ่นเล่ากวางขวางใจกวางครับผม ครับผมสำหรับ อ๋อโชว์เครื่องยังตัวเดิมเลยเนาะ
ตัวเดิม
เครื่องยังเป็นเครื่องสแกนเนียตัวเดิมครับ
อันช่างอัน ทำให้หมดนะอันเดินน่ะ
อ๋อ
ทำให้หมด
ทำเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนสายพานหมด
ครับ
สายพานไม่เอาตัวเก่าเอาใหม่หมดเลย
ครับผม ครับ สวยงามนะครับผม
นี่ทะเบียนเป็นมุกดาหารแล้ว
อ๋อเปลี่ยนป้ายเป็นมุกดาหารนะครับเนี่ย
ขนส่ง
เรียบร้อยโอนเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับคือมารีวิวบอกว่ารถคันนี้ผมขายมาให้เสี่ยอุ่นที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร แต่ก่อนไม่สภาพนี้นะครับผมแล้วรถคันนี้ผมซื้อมาจากคอกวัวอยู่ที่อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเกือบออกไม่ได้รถคันนี้ไปซื้อไว้ เป็นเดือนเอาออกไม่ได้เพราะว่า
มัน
มันต้องรอบอกว่า
ฝนตก ฝนตก
ฝนตกถ้าฝนตกดินไม่แห้งมันจะออกจากคอกวัวไม่ได้เพราะว่ารถเขาจอดอยู่ติดกับคอกวัวเลยพื้นมันแฉะ ต้องรอให้ฝนหยุดตกประมาณ10 วันหรืออาทิตย์หนึ่งติดต่อกันฝนไม่ตกถึงจะออกได้
ใช่
<laughs> โอเค
ทำไมบอกเอาทิ้งหมดเลย
ครับผม ครับผมโอเคครับผม ครับเมื่อกี้ผมจะปิดคลิปแล้วครับหลังจากที่ผมได้ยินพ่อเฒ่าหรือพ่อตาของเสี่ยอุ่นเนี่ยนะครับบอกว่าซ่อมหมด 2-3 แสนพอดีเมื่อกี้เสี่ยอุ่นเดินมาพอดีบอกว่ามันไม่ใช่ราคานั้น เฉพาะ ภายในเพ้นสีอะไร หมด800,000 กว่าบาทครับผมยังไม่ได้รวมค่ากระทะยังไม่ได้รวมค่าต่างๆนะครับนี่ รถคันนี้ซื้อมา 230,000 บาททำหมดเป็นล้านครับ นี่ ทำหมดเป็นล้านครับผมพาเดินอีกรอบนะครับนี่ ผมก็ยังงงอยู่ทำไมมันถูกจังหมด 2-3 แสนผมก็เลยไม่เชื่อนะครับผมก็เลยถามจากปากเสี่ยอุ่น นะครับกับเจ๊นะครับกับเจ๊ ใหญ่ด้วยว่าหมดเท่าไหร่ เจ๊บอกว่าไม่ต้องถามเสี่ยอุ่นครับถามเจ๊ได้เลย <laughs> ว่าหมดเท่าไหร่เจ๊ก็อธิบายมาชัดเจนมากครับผม คำนวณคร่าวๆนะครับหมดเป็นล้านครับผม ภายในก็ทำใหม่หมดนะครับ เห็นไหมครับ เลิศมากครับผม ข้างบนเนี่ย สุดยอดเลย เดี๋ยวไปดูสีก็ทำใหม่นะครับสีทำใหม่นะครับเนี่ย สีทั้งคันนี้ก็ทำใหม่นะครับ เครื่องเสียงก็ เดินใหม่ทำใหม่ด้วยครับผม นี่ครับกระทะ ซื้อใหม่ครับ กระทะก็เลี่ยมเงาเลยครับอันนี้ก็ใหม่ครับผมแล้วก็ที่ดึงใจ นี่ครับที่ดึงใจ ได้ดีนะครับผมที่ดึงสายตาหรือว่าดึงใจคนดูได้ดี <laughs> ผมว่านี่จะเพ้น รถแมคโครนะครับนี่เห็นไหม สุดยอดจริงๆ ไม่ใช่เพ้นแต่ข้างซ้ายข้างเดียวนะครับ ข้างขวาก็เพ้นนะครับผม เป็นรูปแมคโครเห็นไหมครับ กระทะนี่คือเลี่ยมทั้ง6ใบเลยนะครับผมกระทะเลี่ยมทั้ง6ใบเลย ที่แรกผมกะว่าจะปิดคลิปนะครับผม อ่ะมาดูอีกหน่อยก็แล้วกันครับผม ก็น่าจะสรุปคร่าวๆได้นะครับรถคันนี้ ซื้อจากร้านมาวินเชียงกงมา 230,000 บาท แล้วก็ มาทำสีทำเพ้นรถแมคโครทำภายในคือทำทุกอย่างนะครับผม แล้วก็บวกค่าโอนค่าอะไรด้วย ตกเป็นล้านนะครับรถคันนี้ก็ตกประมาณ 1,230,000 บาทนะครับผม แต่ว่าโอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับป้ายจังหวัดมุกดาหารที่เรียบร้อย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ